สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พาเบิงถนนใหม่เด้อค่ะ ถนนนี่ก็เป็นถนนตัดใหม่จากอำเภอคำชะอีไปกาฬสินธุ์เด้อค่ะมื้อนี้ก็มีโอกาสนะคะจะไปเที่ยวก็เลยมานั่งญาติพี่น้องญาติญาติพี่น้องเพิ่นก็พา นั่งรถค่ะ ไป พาไปเที่ยวค่ะอันนี้ก็ออกจากที่นาของพ่อเด้อค่ะ จากปากทางตรงนี้ค่ะเลี้ยวซ้ายไปกาฬสินธุ์ค่ะ แต่ในมื้อนี้ก็มีโอกาสค่ะ เอ่อญาติญาติเพิ่นก็สิพาไปเที่ยวน้องๆหลานๆเพิ่นสิพาไปเที่ยว เอ่อวัดภูเจ้าก้อบ่ ทางเทิงพุ่นน่ะพาไปเที่ยวบรรยากาศ ที่ภูเขาวิวบรรยากาศสูงๆข้างบนพุ่นน่ะ ก็เลยออกมาแล่นเส้นทางใหม่ให้พี่สาวได้เห็น เส้นทางใหม่ค่ะ ก็เลย มื้อนี้ก็มากะ จังว่า จะเอาข้าวมาสีอีกค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ เอาข้าวใส่รถให้เต็มรถเลยค่ะ เอาไปสีขนไปสีก็เลยในหมู่บ้านน่ะคือมันมีงานเนาะมีงานเขาก็เลยแบบบ่สะดวกสีหั้นนะก็เลยเอาไปสีบ้านห้วยทราย ก็เลยใส่รถมาเต็มเลยค่ะมื้อนี้ก็เอาไปสีข้าวเอาข้าวไปสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปป้ายเพิ่นสีข้าวให้แล้วก็ สิไปเที่ยว ต่อค่ะ ในอำเภอหนองสูงไปบ้านภูบ้านเป้าไปในบรรยากาศข้างเข้าไปข้างในต่อค่ะ เส้นทางข้างในค่ะ เป็นเส้นทางธรรมชาตินะคะ เป็นเป็น มีต้นไม้ร่มรื่นหลายนะคะ อันนั้นนะ ก็บ่เคยไปมาเกือบสี่สิบกว่าปีแล้วบ่เคยไปเส้นทางนั้นก็มื้อนี้โอกาสก็มีเนาะเพราะว่าน้องๆหลานๆเพิ่นสิพาไปค่ะจ้ะ กับ มื้อนี้ก็เลยเพิ่นก็พามานั่งรถ อยู่ในเส้นทางใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกคือกันค่ะ ที่ได้นั่ง รถชมวิวบรรยากาศข้างทาง ในถนนตัดใหม่นะคะ ก็นำมาเสนอเนาะ ให้เพื่อนๆนะได้ชมนำกันเนาะค่ะ ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวบ้านเกิดใน จังหวัดมุกดาหารนะคะเดินทางมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้าก็มาถึงวันที่ สามสิบเนาะเที่ยงคืนวันที่สามสิบพอออกมาจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบเก้าก็ เริ่มมาสามโมงเย็นนะคะ ก็มาถึงก็เที่ยงคืนของวันที่สามสิบมาถึงก็โอ้ช่วงโควงโควิดเนาะกับจังหวะอยู่พุ่นก็ดูแลรักษาตัวเองดีมาคือกันค่ะ แต่ก็ได้ข่าวว่าเออเพิ่นก็บอกว่าทางศรีราชาเนี่ยติดโควิดกันหลาย แต่ก็โอ้ระมัดระวังคือกันเด้ว่ะ พอดีเจ้าหน้าที่ที่เพิ่นไอ้สแกนกับบ่แม่นไผก็เป็นน้องสะใภ้อยู่ในบ้านพอมาถึงปึ๊บเพิ่นก็จัดการเลยค่ะก็ระมัดระวังคือกันเนาะเฮาก็ใส่แมสใส่หยังค่ะกับพี่น้องทั่วโลกก็คือกันเด้อค่ะ ขอให้เนาะได้รับการปกป้องคุ้มครองเนาะค่ะ มีอายุที่ ยืนยาวแข็งแรงเนาะอยู่ต่อไปเนาะ ค่ะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะมื้อนี้ก็มีการเว้าพูดคุยนะคะ ก็เป็นห่วง ทุกๆคนนะคะทั่วโลกเนาะบ่ว่าไผคือกันเนาะก็ทุกคนก็อยากจะมีชีวิตที่ยืนยาวเนาะค่ะ ก็รักษาสุขภาพอาหารการกินก็ดีค่ะ หรือในทุกๆเรื่องเนาะ ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ปีใหม่ค่ะเนาะก็เริ่มต้นในสิ่งที่ถูกต้องที่ดีนะ คือการเรามีการเริ่มต้นในสิ่งที่ ถูกต้องที่ดี หรือว่าการดำเนินชีวิตที่ดีที่ถูกต้องเนี่ยชีวิตเราก็ ไปใน ถูกจุดหมายปลายทางเนาะบ่บ่หลงทางนะคะ ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชม รับฟัง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปเด้อจ้า